ครับสวัสดีครับผม Sarot Thodsaporn ครับในนามร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า นะครับก่อนอื่นก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านและผู้ติดตามนะครับ ร้านผมตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับจำหน่ายรถไถเล็กเก่าบ้านเก่าญี่ปุ่นคูโบต้าบ้านเรานะครับจำพวก สามสี่ สามหก สี่เจ็ด สี่ห้า นะครับและรุ่นอื่นๆอีกมากมายนะครับรับตีเทิร์นแลกเปลี่ยนรถไถทุกรุ่นทุกยี่ห้อด้วยนะครับ ข้อสำคัญครับรถเต็มคันผมก็ขายอยู่แล้วครับรถสวยๆนะครับและเรามาคุยกันเรื่องอะไรครับวันนี้ผมมาคุยกันเรื่องอะไรของ อ่า สมองกลของรถ จี แอล รุ่นแปดเกียร์นะครับ เพราะรุ่นนี้จะเป็นระบบไฟฟ้า ไฟฟ้าเยอะครับเพราะสมองกลตัวนี้นะครับเป็นตัวจ่าย การเดิน การยกหางแล้วก็พวงมาลัย power ด้วยนะครับแต่ก็มีตัวปั๊มขาวหรือตัวอื่นที่ช่วยตัวนี้เข้าไปด้วยนะครับแต่เพียงแค่ว่าตัวนี้ของผมมีอะไหล่แล้วนะครับ คือมีมาต้องนานแล้วครับช่วงจังหวะวันนี้ผมว่างๆก็เลยมาอัปเดตสินค้าเรื่องอะไหล่ของรถไถเล็กนะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี และผู้ติดตาม ติดตาม Facebook Sarot Thodsaporn ด้วยนะครับแล้วก็ Facebook ร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า นะครับ หรือเรียกกันว่าสามแยกกุดม่วงนะครับ เรามาคุยกันเรื่องอะไหล่ของ จี แอล ที่ระบบหางไฟฟ้าและเป็นสมองกลแปดเกียร์แบบนี้นะครับ เผื่อพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มีรถไถรุ่นนี้อยู่แล้วแล้วต้องการหาอะไหล่นะครับติดต่อผมเลยครับ Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงหัวละล้านแบบนี้นะครับ ศูนย์ เก้า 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 สอง เจ็ด เจ็ด สาม สี่ แปด ไอ ดี ไลน์ แอท เจ อาร์ อาร์ สองศูนย์หนึ่งห้า นะครับยินดีให้บริการทุกท่านนะครับและอะไหล่ใหม่ของแฟนผมก็มีนะครับ ศูนย์ แปด สี่ แปด แปด สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หก นะครับตัวนี้นะครับเป็น สมองกลของ จี แอล นะครับแต่ส่วนอื่นผมก็มีครับแต่วันนี้มายกตัวอย่างของ สมองกลของ จี แอล รุ่นแปดเกียร์นะครับส่วนมากจะมีปัญหาเรื่องนี้นะครับและฝาไฮดรอลิกผมก็มีนะครับ จากระบบฝาไฟฟ้ากลายเป็นระบบธรรมดา แต่ท่านต้องเสียตังค์นะครับตอนที่ซื้อสมมติจากร้านผมนะครับ ระบบธรรมดาสิบบาท แต่ระบบไฟฟ้าแปดบาทนะครับของผมนะครับก็ลดก็เหมือนถูกกว่ากันสองบาทหรือ สองหมื่น นะครับ แต่ของผมขายได้หมดครับ ขึ้นอยู่กับคุณลูกค้าต้องการประเภทไหน หางไฟฟ้านะครับถ้าไม่เสียนะครับผมบอกได้ว่าโอเคใช้ได้ได้ดีครับเมนนวลธรรมดาถามว่าเสียไหมผมก็บอกได้เลยว่าเสียครับแต่ยืดระยะเวลาการเสียได้ ได้มากกว่าระบบหางไฟฟ้านะครับเพราะระบบหางไฟฟ้าถ้าเสียคือเสียตังค์แน่นอนครับถ้าเสื้อกลางท้ายแตกด้วยนะครับ ยิ่งเสียเงินใหญ่นะครับแต่ย้ำนะครับแต่ร้านผมมีอะไรนะครับมีทั้งเก่าบ้าน เก่าญี่ปุ่นคูโบต้าบ้านเรามีหมดครับของผมของใหม่ผมก็มีนะครับ แต่ของใหม่เป็นบางส่วนนะครับ มีครับรุ่น แอล สองพัน ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง แอล วัน จี แอล เนี่ยผมมีครับ แต่ถ้านอกเหนือกว่านั้นของคูโบต้าผมยังไม่มีอะไรนะ ยิ่ง เค แอล ยิ่งไม่มีอะไรใหญ่แล้วสำหรับร้านผมนะครับ แล้วอิสกิของผมก็เยอะนะครับ ที แอล หนึ่งเก้า ที แอล ยี่สิบเอ็ด ที แอล สองสามสองห้า พวงมาลัย power ระบบหาง manual ธรรมดามีเยอะนะครับ แล้วก็ ที เอ ระบบหาง manual ธรรมดาของผมมีเยอะนะครับ ซึ่งหางไฟฟ้าจะถูกกว่า สองหมื่น เหมือนกันนะครับ แต่ส่วนมากของผมจะเป็นหางธรรมดา manual นะครับ ก็ฝากติดตาม เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ติดตามผลงานของผม Facebook Sarot Thodsaporn และก็ YouTube Sarot Thodsaporn ด้วยนะครับ นี่ครับมาอีกหนึ่งตัวนะครับ เตรียมจัดส่งลูกค้านะครับ แต่เรื่องราคานะครับ เดี๋ยวว่ากันครับ ขอบพระคุณมากครับ